รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในวันนี้ถามใจตัวเองว่าอยากจะไป ถึงที่แห่งใด โลกใบนี้เหมือนว่ายิ่งดูยิ่งกว้างใหญ่ และเวลาก็หมุนไป อีกวันที่ต้องเจอจะร้ายหรือว่าจะดีไม่รู้ ฉันต้องพบกับสิ่งใด แค่เพียงได้รู้ ว่าเธอนั้นคนหนึ่งที่ยังจะรักและเข้าใจ